สบายดี สวัสดีครับ สวัสดี FC คลิปนี้ ผมจะมารื้อลูกขั้นบันได จะมาชำแหละลูกขั้นบันได เพื่อจะเอาเหล็กตัวนี้ไปใช้ เพื่อจะเอาเหล็กตัวนี้ไปใช้ เห็นไหม เหล็กตัวนี้ เหล็กตัวยาวๆ ตัวแนวยาวนี้ไปใช้ ไอ้พวกสั้นๆ นี้ไม่เอาไปใช้ พวกสั้นๆ นี้ไม่เอา จะเอาแต่พวกไอ้ยาวๆ นี้ไปใช้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรื้อ จะไปรื้อยังไง จะเอาอะไรรื้อ เนี่ย ทุกคนดูรอยเชื่อม รอยเชื่อม เชื่อมเต็มเลย เนี่ย รอยเชื่อม เต็มๆ แน่นๆ ทุกตัว เนี่ย ผมจะรื้อโดยวิธีไหน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรื้อพร้อมๆ กันเลยนะ เดี๋ยวไปดูกัน มันมีอยู่หลายตัว ดูดิ ดูรอยเชื่อม เต็มๆ หนักๆ จุกๆ อ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรื้อ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆ กันว่าผมต้องใช้อะไรมั่งเนาะ นี่ ผมจะใช้แค่ลูกหมูกับใบบาง ใบบางแค่ใบเดียว ผมจะมารื้องานตัวนี้เพื่อจะเอาไปใช้อีก แต่พวกเนี้ยจะไม่รื้อ ไอ้ตัวสั้นๆ อย่างนี้ผมจะไม่เอา ถึงจะเอาก็เอาเป็นเงิน เอาเป็นสตางค์ เอาไปขายนะครับ คือจะไม่เอาไปใช้อีก คือตัวเนี้ยผมจะเอาไปใช้ตัวยาวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรื้อกันเลยครับ ก่อนรื้อเราก็ต้องปิดหน้าก่อน ใส่แว่นเพื่อกันสะเก็ดของเหล็กมันกระเด็นมา หรือผมจะตัดตรงนี้ก่อน เพราะว่าอันนี้เราไม่ใช้แล้ว เราจะตัดตรงนี้ก่อน จะตัดตรงให้ขาดไปเลย แล้วก็จะเจียตามที่รอยเชื่อมทั้งหมด เดี๋ยวไปลุ้นกันเลย นี่นะทุกคน ตอนนี้เราก็ไปได้ประมาณครึ่งทางแล้ว เพราะว่าฝั่งทางนี้เราตัดหมดแล้ว เหลืออีกฝั่งก็ได้ไปครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวมาดูกันต่อ แล้วผมจะบอกด้วยว่าวิธีการใช้ใบบางใส่กับตัวตัดแบบนี้ ผมจะบอกเลย ผมจะบอกวิธีในการตัดเนาะ ก็คือเราพยายามหันหน้าลูกหมูออกมาทางนี้ อย่าหันหน้าลูกหมูอย่างนี้ นี่นะ ถ้าตัดแบบนี้จะเป็นแนวตัดที่ผิด ตัดแบบนี้คือผิดนะครับทุกคน ตัดแบบนี้คือผิดนะทุกคนนะ ตัดแบบนี้คือผิดนะ ต้องตัดอีกแบบหนึ่ง ลูกหมูต้องกลับด้าน เห็นไหม ลูกหมูต้องกลับด้านหมุน นี่ เอาใบลูกหมูเนี่ยมาไว้ฝั่งที่ของเรา ตัดแบบนี้ แบบนี้คือวิธีที่ถูกต้อง คือเราตัด เราไม่เสี่ยงกับการใบแตก แล้วก็เวลาใบแตกมันก็จะไม่กระเด็นมาหาตัวเรา มันจะไปอีกทางหนึ่ง เนี่ย วิธีนี้ คือเราจะใช้แบบดึงลูกไฟมาหาเรา อย่างเงี้ย วิธีการใช้ใบบางตัดต้องตัดแบบนี้เท่านั้น ก็เข้าใจแหละบางคนอาจจะคิดว่า สะเก็ดของไฟอ่ะมันจะกระเด็นมาหาตัวเราแล้วกลัวเข้าตา แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ใส่แว่นแล้วก็ห่อหน้าให้เรียบร้อยแบบนี้ เพื่อกันลูกไฟเพื่อจะกระเด็นเข้าตาเรา แต่เรื่องใบแตกถ้าตัดแบบนี้ไม่แตกแน่นอน ผมคิดว่า น่าจะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราใช้ค้อนเคาะดูว่ามันจะหลุดไหม หลุด เรียบร้อยเห็นไหมทุกคน เนี่ยง่ายๆ ง่ายๆเลย ออกเลย ถ้าตัดให้ถูกวิธี มันก็ไม่ยาก ถ้าตัดไม่ถูกวิธีเนี่ยตัวเนี้ย ใบแตกเป็นใบสองใบเลยนะ อันเนี้ยใบไม่แตกด้วยแล้วก็ไม่เปลืองใบด้วยใบหนึ่งก็ยังเหลืออีกเยอะ ดูดิ ดูใบที่ผมใช้ เหลือตั้งเยอะ โอเค คลิปนี้ มีแค่นี้ครับ เอาไปนำใช้ดูครับ เผื่อมีประโยชน์ต่อท่านหลายๆท่าน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บาย